สวัสดีค่ะ วันนี้เพจอีจันนะคะ อยู่ที่อำเภอปรานบุรีค่ะ อยู่ที่บ้านน้องจูนกับคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่เพจอีจันเนี่ยได้นำเสนอเรื่องราวของน้องจูนนะคะแล้วก็ตัดเป็นคลิปไปต้องเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์น้องจูนมากๆนะคะ มียอดวิวใน Facebook เนี่ยมากกว่า 7,500,000 วิวนะคะ ซึ่งมีคนเข้ามาดูเรื่องราวของน้องจูนในเพจของอีจันนะคะ แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ น้องจูนกว่า 26,000 คอมเมนต์นะคะในเพจของเรา แล้วก็มีคนแชร์เรื่องราวของน้องจูนไปกว่า 140,000 แชร์นะคะ ต้องถือว่าเป็นปรากฏการณ์น้องจูนมากๆ แล้วก็ทุกคอมเมนต์เราก็ได้อ่าน แล้วก็วันนี้ก็อยากจะนำมาพูดคุยกับน้องจูนแล้วก็คุณแม่ใน
ช้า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 
ก็อยากจะนำมาพูดคุยกับน้องจูนแล้วก็คุณแม่นะคะ
ช้าช้า
แล้วก็เพื่อจะได้ให้คุณแม่ได้ตอบขอบคุณกับทางผู้ชมนะคะที่ได้ดูคลิปของน้องจูนในเพจอีจันค่ะ แล้วก็มีบางคำถามที่ลูกๆเพจอยากจะถาม ก็จะขอถือโอกาสนี้มาพูดคุยกับคุณแม่แล้วก็น้องจูนอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ต้องที่เราได้โพสต์คลิปเรื่องราวของน้องจูนไปนะคะ ก็มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเหมือนกันนะคะ จะขออนุญาตอ่านให้ฟัง
ช้าช้า
ในบางคอมเมนต์เนาะอย่างเช่น โอเคเดี๋ยวนะคะ อย่างเช่นคอมเมนต์ของคุณเสาวพรรัตนสวัสดิ์ค่ะ คุณแม่ หมดเวรหมดกรรมแล้วนะคะ คุณจูนต่อจากนี้คงเจอแต่สิ่งดีๆ กฎหมายอาจจะไม่ยุติธรรมแต่กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เรารอดจากความตายมาได้ คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองเพราะเราเป็นคนดีเนาะอีกไม่นานก็คงทุกคนคงได้รับผลกรรมที่กระทำอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ คอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขออนุญาตอ่านให้ฟังเป็นบางอันเนาะเพราะเยอะจริงๆ 20,000 กว่าคอมเมนต์ค่ะ คุณแม่คงได้อ่านบ้างใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้น้องจูน หายเป็นปกตินะคะ และขอเป็นกำลังใจให้คุณแม่ของน้องจูนด้วย ให้สู้และอดทน รักษาน้องจูนให้หายเป็นปกติค่ะ แล้วก็ ขอให้ชีวิตน้อง คุณพาวนะคะ ขอให้ชีวิตคุณจูนมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ เรื่องในอดีตมันจะเลวร้ายมากแค่ไหน ปัจจุบันเราต้องเดินต่อไปเพื่อตัวเองและคุณแม่นะคะ ส่วนคนที่ทำให้กฎหมายและกฎแห่งกรรม ทุกอย่างก็คงจะได้รับผลไปตามนั้นค่ะ ขอให้กลับมาทำงานได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอีกคอมเมนต์หนึ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจก็คือว่า ลูกเพจอะค่ะก็ต้องยกให้คุณแม่เป็นสุดยอดคุณแม่นะคะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยดูแลรักษาลูกจนกลับมาดีขึ้นอย่างกับมีปาฏิหาริย์นะคะ สุดยอดคุณแม่จริงๆค่ะ ขอให้น้องจูนกลับมา 100% เร็วนะคะ น้องโชคดีมากที่ได้กลับมาอยู่ในอ้อมกอดของคุณแม่อีกครั้งค่ะ แล้วก็คงไม่มีอะไรที่ยิ่งใหญ่เท่ากับความรักของคุณแม่ อันนี้ก็เป็นลูกเพจนะคะ ให้กำลังใจมาในข้อความของเพจอีจันค่ะ วันนี้ก็เลยอยากจะขอโอกาสนี้ให้คุณแม่กับน้องจูนได้ขอบคุณทุกๆคนที่ให้กำลังใจค่ะ เริ่มต้นจาก คุณแม่ก่อนหรือให้น้องจูนก่อนก็ได้ค่ะน้องจูนได้คงได้อ่านคอมเมนต์บ้างเนาะคงได้ดูบ้างรู้สึกยังไงบ้างและอยากจะขอบคุณยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านรองศิวราที่อยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติท่านธวัชชัยไทยเขียว รองปลัดกระทรวงยุติธรรมทนายสงกรานต์และพี่เปิ้ลที่และรายการคลายทุกข์ชาวบ้าน ขอบคุณเพจโลกของชาติเพจอีจันแล้วก็เพจ DRKV3 นะคะ แล้วก็ขอบคุณ พันเอกยุทธนาบุญแย้ม พันโทสกลมหาลีวีรัศมี เพื่อนๆสมัยโรงเรียนรัก สมัยเรียนที่วังไกลกังวล และเพื่อนๆที่ดารุณาราชบุรี แล้วก็พี่จูนที่ติดตามข่าวของหนูจากในเพจ Facebook แล้วก็ในทีวี ที่ส่งขนมมาให้จูน แล้วก็แนบเงินมาให้อีก500น้องจูนได้รับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆใหม่ ที่ได้ติดตามข่าวของจูน แล้วก็ add จูนมาใน Facebook มันเยอะมากค่ะจูน <laughs> รับไม่ไหวแล้วค่ะ จูนต้องขอบเขาตอบทางนี้เลยนะคะ ขอบคุณมาก ทั้งใน inbox ทั้งที่ add friend เพื่อน add friend เป็นพันนะคะ เยอะมาก แล้วก็เพื่อนก็ inbox มาเยอะมาก ขอบคุณให้กำลังใจเยอะมาก ขอบคุณทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เห็นว่าก็เริ่มกลับมา ทำงานได้บ้างแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
ได้ต้องไปทำงานหรือยังคะเริ่มหรือยังหรือยังไงคะ
เริ่มแล้วค่ะ ทำมา2 วันแล้วค่ะ ก็ทำเรื่องเดิมค่ะ แต่ซื้อเสร็จจ้างไม่เกิน1 ล้านบาท ก็ที่ทำงานก็ให้ทำ ก็มีแก้บ้างพิมพ์ผิดเป็นบางคำบ้างอะไรเงี้ยก็แก้ ก็ไม่งานไม่ค่อยเยอะช่วงนี้
แต่ก็ถือว่าทำในตำแหน่งเดิมหน้าที่เดิมเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ยังสามารถทำได้เต็มศักยภาพเท่าเดิมถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่ากลับมาค่อนข้างจะเกือบ 100% แล้วนะคะค่ะทีนี้ในส่วนของคุณแม่ค่ะ
ค่ะ
สุดยอดคุณแม่เนาะมีคนให้กำลังใจเข้ามามากเลยอาจจะให้คุณแม่กล่าวอะไรกับคนที่ให้กำลังใจทั้งคุณแม่และน้องจูนหน่อยค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นคุณแม่ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ คือหัวอกคนเป็นแม่ค่ะ เมื่อลูกเป็นแบบนี้เราก็ ต้องดูแลลูกของเรานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือน้องจูน ให้กำลังใจน้องจูนนะคะ ขอบคุณท่านรองศรีวรานะคะ ท่านธวัชชัยไทยเขียว ท่านทนายสงกรานต์และคุณเปิ้ลนะคะ ขอบคุณเพจอีจันแล้วก็เพจรั้วของชาติ DK B3 นะคะ แล้วก็ ทีวีทุกช่องค่ะ สื่อโซเชียลทุกอย่างที่ให้กำลังใจน้องจูน แล้วก็ ที่พบน้องจูนเป็นคนแรกก็จะเป็นดาบตำรวจกฤษณะเกิดพุ่มนะคะ
ค่ะอันนี้มีคนส่งรูปท่านมาด้วยใน Facebook ของเรานะคะ
ค่ะ ดาบตำรวจกฤษณะเกิดพุ่มนี่จะเป็นคนที่พบน้องจูนคนแรกนะคะต้องกราบขอบพระคุณอย่างมากแล้วก็ มูลนิธิสว่างเมธีธรรมสถานนะคะ ตลอดทั้งโรงพยาบาลหัวหินไม่ว่าจะเป็นคุณหมอสุวิทย์ คุณหมอสัตวัฒน์คุณหมอธันพฤกษ์นะคะคุณหมอเทียนชัย เจ้าหน้าที่ห้อง ICU เจ้าหน้าที่ ตึกศัลยกรรมคุณจีนหัวหน้าตึกและพยาบาลทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กายภาพ กระทั่งเวรเปทุกท่านรถเวรเปรถเข็นเวรเปนอน
ค่ะ
แม้กระทั่งแม่บ้านที่ถูพื้นเขาแบบรักและเอ็นดูให้กำลังใจแม่ตลอดแม่ก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็ถ้าไม่ได้สื่อมวลชนหรือว่าเพจโซเชียลต่างๆแม่กับน้องจูนก็คงไม่ได้มาถึงตรงนี้อะค่ะต้องขอบพระคุณจริงๆค่ะ
ค่ะทีนี้พูดถึงความรักที่คุณแม่มีให้จูนเนาะทุกคนก็ให้กำลังใจแล้วก็เห็นว่ามันมีค่ามันเป็นปาฏิหาริย์จริงๆสำหรับความรักที่แม่มีให้จูนนะคะ
ค่ะคือแม่เชื่อว่านะคะหัวอกของคนเป็นแม่ทุกๆคน ก็คือต้องเหมือนแม่ค่ะคือ แม่ คือไม่ต้องสะกดอะไรมากแค่แม่คำเดียวอะค่ะ ทุกคน จะต้องรักลูกสุดหัวใจ ไม่ว่าลูกจะเป็นยังไง ลูกจะอยู่ที่ไหน แม่นี่แหละ จะอยู่กับลูกตลอดถึงไม่ได้ไปหาแต่ใจแม่เนี่ยอยู่กับลูก ไม่ว่าลูกจะสุขจะทุกข์จะเจ็บจะป่วย แม่จะอยู่นิ่งไม่ได้แม่เชื่อว่าแม่ทุกคน ทั้งหมดอะค่ะแม่ทุกคนทั้งประเทศก็ต้องเป็นเหมือนแม่
อืม
ถ้าลูกเป็นแบบนี้ สิ่งที่เราได้มาคือกำลังใจที่มันมีจากประชาชนทุกคน ให้กำลังใจน้องจูนมาทางเฟซมาทาง inbox มาทางทุกอย่างคือครอบครัวของเราก็มีความรู้สึกว่าเรา มีความปิติยินดีแล้วก็ปลาบปลื้มเป็นอย่างมาก ที่มีคน รักใคร่เอ็นดูครอบครัวเรา เพราะเราถือว่าเราคือคนไทยด้วยกัน เรามีเลือดเนื้อของความเป็นคนไทย
ค่ะ
เราจะไม่แบ่งชนชั้นว่ายังไงเราถือว่าความรักของแม่มันเทียบไม่ได้กับอะไรแต่มันสามารถให้ลูกได้หมดอะค่ะ ค่ะ
ก็จะ จนลูกกลับมาเป็นเหมือนเดิมเราก็จะติดตามดูแลตลอดเวลาเนาะค่ะเพื่อให้เขากลับมาอย่าง
ค่ะ ค่ะ
100% ค่ะทีนี้ ลูกเพจอีจันก็มีคำถามหนึ่งเหมือนกันที่อาจจะเป็นข้อสงสัยนะคะ
ค่ะ
เขาส่งรูปมาค่ะแล้วก็ถามว่าเอ๊ะน้องจูนเคยแต่งงานมาแล้วค่ะน้องจูนเคยแต่งงานมาแล้วหรือยังอะไรเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะให้คุณแม่ช่วยตอบคำถามนิดนึงเพราะว่ามีรูปว่าน้องจูนเคยแต่งงานมาก่อนหน้าที่จะมาคบกับหมวดแบงค์อะค่ะ
ค่ะคือ ค่ะ ค่ะ ตรงนี้คุณแม่ก็ต้องเรียนนะคะว่าคุณแม่ไม่เคยปิดบัง
ค่ะ
และครอบครัวเราไม่เคยปิดบังว่าน้องจูนเนี่ย คือน้องจูนเคยแต่งงานมาแล้วนะคะแต่ว่า ก็เลิก กันด้วยดี เราต่างคนต่างเป็นเพื่อนกัน
อือฮึ
ก็ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางคือเราเลิกกันด้วยดีค่ะค่ะคือแม่ไม่ได้ปิดบังค่ะ
ก็คือเลิกกันแล้วก็จนได้มาเจอกับ
เจอกับหมวดผู้หมวดค่ะ
แล้วก็มาจดทะเบียนกับหมวดแบงค์นะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นช่วยตอบข้อสงสัยนะคะสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่า น้องจูนเคยแต่งงานมาแล้วมีการแล้วแต่งกับคนนี้แล้วไปจดทะเบียนกับอีกคนนึงเป็นยังไงก็คุณแม่ก็ได้ตอบแล้วนะคะว่าก็แต่งงานจริงๆค่ะเมื่อปี57แล้วก็ได้เลิกกันไปแล้วนะคะเลิกกันด้วยดีทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้ไปพบรักกับหมวดแบงค์แล้วก็มีการจดทะเบียนกันจนเกิดเรื่องเกิดราวอย่างที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ ทีนี้มีอีกหนึ่งกำลังใจเหมือนกันค่ะมีพี่สรยุทธสุทัศนจินดานะคะช่อง3ก็ได้รับทราบเรื่องราวของน้องจูนเนี่ยค่ะผ่านเพจอีจันค่ะก็ได้เห็นคลิปได้ดูเรื่องราวไทม์ไลน์ชีวิตต่างๆก็อยากจะพูดคุยกับน้องจูนแล้วก็อยากจะให้กำลังใจค่ะแต่ว่าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะน่าจะมี Live สดอีกอันหนึ่งเข้ามาค่ะเพื่อสัมภาษณ์น้องจูนนะคะอาจจะต้องรอให้เชื่อมต่อนิดหน่อยค่ะ ค่ะทีนี้ระหว่างที่เรารออาจจะ ขออ่านคอมเมนต์เพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะคะที่คนที่ให้กำลังใจน้องจูนนะคะ โอเค ก็มีคอมเมนต์อีกหลายคอมเมนต์นะคะที่ให้กำลังใจน้องจูนค่ะก็เล่าถึงว่าฝันร้ายของผู้หญิงอย่างเราเลยนะคะที่ต้องเจอเรื่องแบบนี้นะคะ